สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง9noiนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter Portable 3 RD กันอีกเช่นเคยนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ จะมาบอกวิธีการลง quest DLC นะครับผมหรือ quest พิเศษนั่นเองนะ ตรงนี้นะผมเป็น Event Quest นะ quest พิเศษที่เราสามารถที่จะเล่นได้นะ จะมาบอกวิธีการลงนะครับผมมาดูกันก่อนเนาะเดี๋ยวมาดูกันเข้ามาให้ดูกัน พอเราเข้ามาเนี่ยเห็นไหมมันนี่คือยังไม่ได้ลงนะ มันจะเป็นแบบนี้นะผม เนี่ยเรากดเข้ามามี low rank high rank นะผม แล้วพอเรากดดู quest นะ เห็นไหมสังเกตว่า quest จะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะผม อันนี้คือเรายังไม่ได้ลง quest DLC นะผม ซึ่ง quest ตัวนี้เนี่ย เราต้องลงนอกเกมอีกทีนึงนะครับผม เป็นการลงเพิ่มนะ เพื่อให้มันเข้าเล่นได้นะครับผม ใน low rank นะครับผมมันจะมีอยู่ 12 quest นะ ถ้ายังไม่ได้ลงนะครับผม แล้วใน high rank นะผม ใน high rank จะมี 29 นะ 29 quest นะครับผม จะเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะ เห็นไหม เรากดเล่นไม่ได้นะผม แล้วถ้าเราเข้าไปเนี่ย เราก็จะ save ไม่ได้ด้วยนะครับผม กดเล่นไม่ได้ กด save ไม่ได้นะครับผม ดูได้อย่างเดียว เดี๋ยวมาดูวิธีการลงกันเลยนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะผม ง่ายๆเลย อันดับแรกเราก็ออกเกมไปก่อนเนาะอันดับแรกออกเกมไปก่อนนะครับ จากนั้นนะ ทุกคนต้องมี Discord นะผมก็ให้เข้าไป Discord ไปก่อนเลยนะ ผมจะทิ้งลิงก์ Discord เอาไว้ใต้คลิปนะผม ก็เข้าไปก่อนเนาะ เข้าไปดาวน์โหลดไฟล์ก่อน อ่ะ ให้มาตรงนี้นะผม MHP3RD ตรงนี้แหละ เข้ามานะผมก็จะเจอตรงนี้นะข้างบน ไปที่ปักหมุดนะครับผม เนี่ยก็กดมาตามลิงก์เลยนะ มันก็จะเจอลิงก์ที่ผมลงเอาไว้นะตรงนี้เลยนะ กดเข้าไปเลย แบบรวดเร็วนะผม จากนั้นให้กดตรงนี้นะ MHP3RD นะผม DLC Quest กดเข้าไปเลยนะผม กดดาวน์โหลดเนี่ย สามารถที่จะดาวน์โหลดได้นะผม กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะ ถ้าของใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะผม เห็นไหม อันนี้ของผมดาวน์โหลดเอาไว้แล้วนะ ก็จะขอข้ามนะผม ไฟล์มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ จากนั้นให้เราเข้า RS ไฟล์นะผม พอโหลดเสร็จมันจะเข้ามาอยู่ใน
ใครต้องซักผ้าแบบเร่งรีบหรือว่าพื้นที่น้อยอยากให้ลองตัวนี้เลยนะ
โฟลเดอร์ดาวน์โหลดตรงนี้ กดเข้ามาเลยนะผม
น้องเป็นเครื่องซักผ้ามินิขนาดคือเล็กกระทัดรัดมากๆไม่เปลืองพื้นที่แน่นอน
จากนั้น มันจะเป็น
เขามีตัวดูดซึมละเอียดมาให้ด้วยนะตัวเนี้ยเขาไม่
ไฟล์แบบนี้นะให้เรากดแตกไฟล์ก่อนนะผม แตกไฟล์ไปที่เส้นทางปัจจุบันเนาะ
ต้องชาร์จแบตนะคะเป็นเสียงสะอาด
จากนั้นมันจะได้ไฟล์ตัวนี้มานะ
แล้วก็จะหมุนแบบนี้เลย วิธีใช้ก็ง่ายมากๆเลยแค่แปะตัวดูดซึม
ลองกดเข้าไปนะผมนี่จะเป็น
อันนี้เข้ากับตัวเครื่องก็แปะ
save ของ quest DLC ทั้งหมดเลยนะ
ไว้ที่อ่างล้างหน้าได้เลย จากนั้นก็เปิดเครื่องแล้วเขาก็จะหมุน
ให้เรากด Copy ทั้งโฟลเดอร์นี่แหละ
นี้เลยทุกคน
กด Copy มาเลย
เกตซักผ้าแบบเรา
จากนั้นปัดกลับ
ลองตัวนี้นะ หรือจะใช้กับถังกะละมังก็ได้นะทุกคน
แล้วก็หา
แต่เขาจะเหมาะกับผ้าชิ้นเล็กๆมากกว่านะอย่างเช่นถุงเท้าหรือชุดชั้นในอันเนี้ยซักได้หรือจะเอาไปใส่ในซิงค์ล้างจานก็ได้เหมือนกันนะ
คำว่า MHP3RD นะครับผมให้เรากดเข้าไป ใน PSP กดเข้าไปเลยนะครับผม
ก็จะทำให้เราไม่เปลืองแรงค่ะ
จากนั้นก็กดเข้าไปใน Save
ใครอยากได้เครื่องซักผ้ามินิตัวนี้ก็ไปหาได้เลยที่
Data ตรงนี้
Shopee เพราะ
กดเข้าไป
Shopee มีครบถูกชัวร์
แล้วก็กดวางนะครับผม กดวางตรงนี้เลยนะผมได้เลย พอวางเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ให้เรากดออกเกมออกทุกอย่างนะครับผม แล้วให้เข้าไปดูในตัวเกมเนาะ อันนี้คือลงเสร็จเรียบร้อยนะผมง่ายๆนะ พอลงเสร็จเราก็เข้าตัวเกมนะครับผม มาดูว่าเข้าเล่นได้ไม่ได้นะผม มาดูว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปไหมนะ ก่อนลงนะผมมันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะ แล้ว เวลาเราเข้ามันจะเข้าไม่ได้นะผม เข้าเล่นไม่ได้ แล้ว quest low rank จะมี 12 quest นะครับผม ส่วน quest high rank จะมี 29 เนาะ มาดู กันว่าลงเสร็จแล้วนะผม มันจะมีอะไรเพิ่มเติมบ้าง มาดูกันก่อนนะ วิ่งมาให้ดูเลยนะครับผม เป็นการลงแบบรวดเร็ว แล้วก็ใช้ได้นะ กดมาที่ Event Quest นะครับผมนี่ Quest สุดท้ายเห็นไหม มันจะขึ้นแบบนี้นะผม แล้วก็สามารถที่จะเล่นได้เลย สังเกตความแตกต่างนะครับผม ถ้าเกิดว่าเรา ลงเสร็จแล้วมันก็จะเป็นภาษาอังกฤษ แบบนี้นะผม แล้วก็ quest มันจะเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับผม ก่อนลงมันจะมี 12 นะผม หลังจากลงเสร็จนะผม มันจะเพิ่มขึ้นมา1 quest นะ จะกลายเป็น 13 quest นะผมสำหรับ low rank แล้วก็ high rank นะผม high rank quest ก็จะ มี quest เพิ่มเข้ามาขึ้นมาด้วยนะผม เห็นไหม จาก 29 นะครับผม ขึ้นมาเป็น 38 quest นะครับผม อันนี้คือ ทำการลงเสร็จเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็เล่นได้หมดนะ เล่นได้ทุก quest นะครับผม เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะผม ดูง่ายขึ้นกว่าเดิมนะ ภาษาญี่ปุ่น มันเล่นไม่ได้นะครับผม ก่อน ที่เราจะลงนะ อันนี้ลงเสร็จเรียบร้อยนะผมเล่นได้ ตามปกตินะครับผม เลือกเล่นได้เลย ก็จะประมาณนี้นะ การลง DLC Quest นะครับผม Quest พิเศษง่ายๆ แบบรวดเร็วนะครับผม ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับผม คลิปหน้าจะไปทำอะไรกันต่อก็อย่าลืมติดตามรับชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ